สวัสดีครับพี่น้องคนสู้งานทุกคนครับผม อ่า นี่แหละครับปัญหาของผานไถ ผานหัวหมูครับ เวลา เจอตอครับถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราเห็นก็หลีกเลี่ยงครับแต่ว่า ตัวนี้เราหลีกเลี่ยงบ่ได้ครับบ่เห็นครับ นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นตอผาน ขาดสองตัว ตัวนี้น็อตขาด ตัวนี้ขาด นะครับ ปัญหา ถ้าไถดินทรายก็พอไถครับไถดีแต่ว่าปัญหาอยู่นี่ครับ ครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน็อตใหม่ครับตัวนี้ขาดสองผานเลยครับผม ข้อเสียของผานหัวหมูครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผม มีปัญหาก็มาเว้าสู่กันฟังครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับ ครับผมสวัสดีพี่น้องคนสู้งานทุกคนครับผม คลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องปัญหาของผานไถหัวหมูอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้อง อ่านี่ครับ หน้า มีแต่หญ้าครับหญ้าเครือ หญ้าเครือเจ้าว่าหญ้าหยังแหน่ นี่ครับ ไถออกมาบ่สวยงามเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับผลงาน มันเป็นไอ้ ขี้ หญ้าเป็นเครือแล้วมันขี้ไถมันบ่ปิ้นให้แหมพี่น้องมันเลยเป็นหลุมๆหลุมๆกวาดมาเลยครับ นี่สังเกตได้ครับ ไถมาที่ผ่านๆมาเป็นกองเป็นกองนี่ครับ พอเวลามันกอดบวมผมก็สิถอยนะถอยอยู่ขึ้น แล้วไถใหม่ นี่ครับข้อเสียของผานไถหัวหมูครับ อืมข้อหนึ่งก็เว้าไปในคลิปก่อนแล้วอีกข้อหนึ่งก็นี่ครับ บ่สู้หญ้าครับว่าง่ายคันหญ้ารกๆแหน่นี่บ่สู้เลยครับ ต้องมีแต่ตอเฟืองหรือว่ามีแต่ เฟือง ขี้เฟืองรถเกี่ยว ครับพี่น้อง มีส่ำนั้นครับ จั่งสิไถดีครับไถปิ้นดีล้มดีครับ แต่คัน มีตอไม้ก็ อันตรายน็อตขาดดู๋ ดินแก่นก็บ่สู้ดินเหนียวก็บ่สู้หญ้าหลายก็บ่สู้ครับข้อเสีย ข้อดีก็มีแต่ข้อเสียสิหลายกว่าผานสามผานสี่ครับ พี่น้อง ครับก็บ่มีหยังหลายครับก็ อยาก แชร์ประสบการณ์ผู้ใดคิดอยากได้ผานหัวหมูครับ อ่าเว้าเรื่องข้อเสียให้กันฟังครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ